มาเลยครับ มารวยรายวันกับอาจารย์วัดดงนาเพลินวันที่ 27/11/66 วันที่ 27 ครับ 11/66 ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ลาวสตาร์ครับ 313 โอ้ย 331 331 ครับ วันที่ 27 นะครับ อย่าลืมนะครับ 31 33 ตัวกัน 37 88 38 43 แล้วก็ 32 เขียนเอาเองนะครับ ถ้ารักถ้าชอบก็จัดด้วยกันไปเลยครับ เลขรถอาจารย์ 4560 4560 เลขรถหมานเหมือนเดิมครับ อย่าลืมนะครับ <coughs> อย่าลืมนะครับ วันที่ 28 ครับ ลม มันลมครับ มันลม มันลม มันลมมาครับ รวยรายวันนะครับ รวยรายวันกับช่องดงนาเพลิน อาจารย์วัดดงนาเพลิน มันล่มแห้งครับ อ้าว นี่แหละครับ วันที่ 28 ครับ วันที่ 28 มาแล้วครับ วันที่ 28 มาอยู่แล้วครับ วันที่ 28 มาอีกแล้ว ถ้ารักถ้าชอบครับ วันที่ 28 080 08 33 88 ครับ ตัว 33 เป็นตัวหลงเขียนนะครับ แล้วก็เลขรถอาจารย์ 4560 4560 4560 ครับ 25 ตัวกัน 25 58 28 ครับผม เลขเบอร์โทรเหมือนเดิม มาดูเลขรถอาจารย์ มาดูเลขอาจารย์นิรุตครับ แนวทางของอาจารย์นิรุตครับ นี่นะครับ วันที่ 28 ครับผม วันนี้มีเซียนแก่นด้วยนะครับ ของอาจารย์นิรุตครับ ของอาจารย์นิรุตวันนี้ครับ ชอบครับ ข้างล่างครับ ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ลาวสตาร์ 608 608 60 68 08 90 68 95 ครับ เบอร์โทรเหมือนเดิมครับ ชอบก็ขัด จัดก็ผ่าน ขัดก็ผ่าน ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ นี่แหละครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านของอาจารย์นิรุตครับ แล้วก็หันมาทางอาจารย์วัดดงนาเพลิน อาจารย์วัดดงนาเพลิน วันนี้มีเซียนแก่นให้ด้วยครับ วันพรุ่งนี้ครับ วันพรุ่งนี้ครับ นี่วันพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ารักถ้าชอบจัดได้ ไม่รักไม่ชอบไม่ได้ว่าอะไรครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมครับ พ่อพราหมณ์สิแจกนี่ครับ กำจะโลจะโลอยู่ มันแจกมื้อละนิดมื้อละหน่อยครับ อ่ะ มาดู เป็นไรนะครับเนาะ มันหลายนะครับเนาะ มาดูครับ สับท้ายมาดูวันที่ 27 ครับ 27 อีกแล้ว มาแล้ว พ่อพราหมณ์สิแจกอีกแล้ว ครับ พ่อพราหมณ์จะแจกอีกแล้วครับ วันที่ 27 ครับ วันนี้ครับ รักชอบใจครับ อันนี้นะครับ เขียนเอาเลยครับ สดสดร้อนร้อนๆ ครับ สดร้อนร้อน วันพารวยครับ วันพารวย วันพารวยครับ ทุกคน ทุกคน 31 ไอ้ 331 ครับ แล้วก็ 31 33 43 เขียนเอง เลขรถอาจารย์ 4560 4560 ช่วยทำบุญด้วยนะครับ โทร 0610827735 0610827735 หมายเลขบัญชีธนาคาร บัญชีธนาคารกรุงเทพ หมายเลขบัญชีธนาคารกรุงเทพ 735 726 3123 735 726 3123 ครับผม ครับ อ่ะ แล้วมาดูครับ เซียนแก่นครับ เซียนแก่นให้แนวทางเอาไว้ จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ เซียนแก่นหายหน้าหายตาไปนานครับ หายหน้าหายตาจากญาติโยมไปนานครับ เซียนแก่นครับ เซียนแก่นหายหน้าหายตาไปนานครับ 1 ธันวา ทค 66 ครับ 166 ครับ 1 ธันวา 66 ครับ ของเซียนแก่นครับ อย่าลืมนะครับ แนวทางหวยใหญ่ มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว รักชอบใจไหมครับ ขอให้ญาติโยมโชคๆ หมานๆ กันทุกคน ทุกคน มาแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ แนวทางหวยใหญ่ของอาจารย์วัดดงนาเพลิน โอ้ย เซียนแก่นครับ เซียนแก่นหายหน้าหายตาไปนาน โอ้ยเป็นหวัด หวัดมาแรงหวัดมาแรงครับ หวัดมาแรงมากเลย ถ้ารักถ้าชอบใจนะครับ จัดไปเลย ของเซียนแก่นคุ้นหน้าคุ้นตากันดีไม่ต้องพูดมากนะครับ จัดได้เลยครับหวยใหญ่ครับวิ่ง5กับ4ครับวิ่ง5กับ4อย่าลืมนะครับ ตัวที่วงเล็บไว้ เป็นตัวหนักตัวเก่งนะครับวงกลมไว้เนี่ยเป็นตัวหนักตัวเก่ง53 50แล้วก็34แล้วก็04ครับ34แล้วก็04ครับเป็นตัวหนักตัวกันครับ ครับ เดี๋ยวมา แนวทางของอาจารย์วดุงอาจารย์นิรุตครับสำท้ายด้วยอาจารย์นิรุตครับอ่ะ ถ้ารักถ้าชอบอ้าว อาจารย์นิรุตนะครับฮานอยมารวมลาวสามัคคีลาวสตาร์ครับ เก็บท้ายด้วยอาจารย์นิรุตครับ ชอบใจถ้าชอบถ้ารักครับเอียงไปหน่อยครับเอียงไปหน่อยทำไมถึง จึ๊บ <laughs> ยังวะเอา โอ้ย เป็นเอา ถ้ารักถ้าชอบใจครับของอาจารย์นิรุตครับ นี่นะครับ เน้นกันทุกช็อต นะครับเน้นกันทุกช็อตครับ